สวัสดีครับเพื่อนๆท่านที่อยู่ เมืองไทยนะถ้าอยู่ต่างประเทศ ก็รักษาสภาพดูแลด้วยนะครับเพราะช่วงนี้อากาศเปลี่ยนบ่อย อาจจะเป็นเอนิโยก็ได้นะครับ เห็นนักวิทยาศาสตร์เขาพูดมา ก็ทางยุโรปมันก็ มันจะสามสิบห้าองศานะก็ดูแลตัวเองนะ รักษาสุขภาพให้มากๆนะครับ เดี๋ยวนี้จะพาเพื่อนๆไป ดูธรรมชาติที่นี่หลังจากฝนตกก็จะพาไป เอ่อ รับจ้างทำทุเรียนเนาะ ของบ้านฝรั่งครับบ้านเมียฝรั่ง ก็ทำไปเรื่อยๆครับพอได้ สตางค์เนาะ ก็เดี๋ยวไป สนุกสนานกันนะครับเพื่อนๆ ก็คิดถึงกันเสมอเนาะ เป็นห่วงเป็นใยในการรักษาสุขภาพ
ไม่ต้องไปลง ทางอันนั้น
คิ้วลอยหัว กำลังขึ้นครับ
ปลารถกำลังขึ้น ทางปลารถปลายังนี่ ยังล็อกปลาดุกได้
ทำทุเรียนที่ สวนนี้ครับสวนของฝรั่ง แต่ว่าเมียเขาตายแล้วนะครับ อยู่สองตายาย ฝรั่งก็ทำธุรกิจนั่นครับทำ ส่งปอเทืองออกต่างประเทศ ต้นโทรมมากเลยครับมันจะฟื้นฟูได้ ก็ ถึงออกผลผลิตนั่นนะครับถึงจะได้ผลประโยชน์ เดี๋ยวเราไปชมข้างในกันครับ ทุเรียน รับจ้างทำทุเรียนต่อให้เขานะ ไล่ฝรั่งนะครับมันจะมีไม่เยอะ หนึ่งสองสามสี่ เที่ยวได้น่าจะประมาณเจ็ดต้นสิบต้น นะครับ ก็หาเงินไว้ครับเผื่อทุเรียนโตแล้วก็ได้แบ่งกัน เผื่อมีเงินใช้หนี้ครับ ต้นนี้ติดลานะนี่ ต้องใช้เมทาเล็กซินป้ายนะครับ แล้วก็จะขุดตามลำต้นดู งานแก้ไขลำบากแบบนี้ครับกินต้น เพื่อนที่ปลูกทุเรียนจะเจอปัญหาแบบนี้ครับทุกคนที่ทำให้ใบ ไม่ยอดไม่เดินยอดขาดก้านธูปนี่ต้องสำรวจต้องบีบดูนะไม่งั้น จะไม่รู้นะครับ นนเจ้าของครับ ผมก็รับจ้างกันครับ นี่เขากินตั้งแต่แรกนะครับ ก่อนที่ผมจะมารับดูแล แกใช้ปูนแดงโบก ต้นแก่ทำไม่ได้ครับมองไม่เห็นนะ ก็ นี่เป็นบ้านเจ้าสัวฝรั่งนะ แกได้เคยฝรั่งนะทำโรงงานปอเทือง เม็ด นะครับ เก็บเดี๋ยวก็เจอกันไปกินอาหารร่วมกันครับ ให้แล้วครับไว้ผสมยานะ อะไร จะใช้ผสมดินดีนะครับ ราดใต้โคนต้นมันที่ มันไม่ล่างไม่เดิน เนาะ
เอาทางนี้ได้
ร่วมกัน
ตะกอน ผมตัวเอง
อุปะซิว
อุปซิว
อ๋อ
อุปซิว